ค่ะวันนี้เราก็ มาเข้าสวนหม่อน ก็เป็นสวนหม่อนหนุ่มน้อย วันนี้ก็เข้ามาให้น้ำราดสวนหม่อน วันนี้เราจะมาพามาชมแบบจุใจ นี่ค่ะนี่ก็เป็นระบบน้ำราดของเรา อันนี้ก็เป็นตอหม่อนที่เราได้ตัดเลี้ยงไปของรุ่นที่แล้ว เราก็แบ่งเป็น3รุ่น อันนี้ตัดไปเลี้ยงรุ่นที่แล้วขายไปเรียบร้อยแล้วลังไหม ปล่อยน้ำกันแบบชุ่มๆก็ระบบน้ำเราก็เป็นระบบน้ำบาดาล ใช้ submerse ส่วนอีกล็อกหนึ่งที่เราบอกว่าเราแบ่งเป็น3ล็อก นี่ก็จะเป็นล็อกเดือนนี้ ก็เป็นล็อกที่เรากำลังจะตัดเลี้ยง ของเดือนนี้เลย ประมาณอีกสัก1อาทิตย์จะน่าจะได้ลงมือการตัด นี่ก็จะเป็น เหมาะสำหรับวัย5ลมแรงค่ะสวนหม่อนวันนี้สวนหม่อนลมแรงมาก ลมแรงมากก็ไม่ดีใบหม่อนก็ก้าน ล็อกนี้เราได้ราดน้ำไปแล้วนี่ค่ะ ราดน้ำลดแล้วใบก็จะสดชื่นหน่อย ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเราไม่ได้เลี้ยงเพราะว่าระบบน้ำเรายังไม่โอเค ปีนี้เราก็มาเลี้ยงสู้หน้าแล้งกัน ระบบน้ำก็ดีขึ้น กว่าจะได้ระบบน้ำขนาดนี้ก็เกือบ3ปีที่เราจะได้มาใบหม่อนแบบนี้ เพราะอยากเลี้ยงอยากมีรายได้ทุกเดือนค่ะเพราะว่าหม่อนมันเป็นการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเป็นรายได้ต่อเดือน ที่เราได้กล่าวไว้คลิปก่อนๆก็25วันก็22วันก็ได้ตังค์แล้ว นี่ก็เป็น อีกล็อกหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกล็อกหนึ่ง นี่ ก็จะเป็นเลี้ยงเดือนหน้าค่ะ ก็จะสั้นกว่ากันนิดหนึ่งหม่อนอายุประมาณ1เดือนค่ะล็อกนี้ที่ว่ายาวๆนี่2เดือนค่ะ ล็อตถัดมาก็เป็นล็อกประมาณเดือนหนึ่งก็เลี้ยงเดือนหน้าพอดีเป็นเดือนที่2ก็จะสั้นกว่ากันนิดนึง เราทำไมถึงแบ่งเป็น3ล็อกก็เพราะว่าเราจะได้เลี้ยงต่อเนื่อง3เดือน1 2 3ก็วนเลี้ยงค่ะถ้าอายุหม่อนแก่กว่านั้นถึง4เดือน5เดือนไม่ดีค่ะไม่มีประโยชน์แล้วก็ใบแก่ ก็ไหมก็ไม่อยากกินค่ะ ก็เลี้ยงตามรุ่นพี่ที่เขาสอนมาเลย มันดีค่ะอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม นี่เราลดน้ำให้น้ำไปตาก็เริ่มแตกปิ่มๆแล้ว นี่น่าจะเป็นอีก2เดือนที่เราจะมาตัดเลี้ยงอีกทีหนึ่งก็จะวน1 2 3ตามที่ได้กล่าวไว้ วันนี้เรามีเวลาค่ะมาปล่อยน้ำราด ถ้าที่เสมอที่เทเราก็จะทำเป็นระบบลาดเลย แต่ว่าถ้าที่ไม่เสมอ เราก็จะเป็นปล่อยน้ำพุ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศของสวนหม่อนหนุ่มน้อยค่ะ อยู่จังหวัดลพบุรี